สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มต้นใน time frame day กันเนาะ time frame day นะครับ เมื่อวานได้มีการยกตัวขึ้นทำ all time high ใหม่อีกรอบถูกไหม ก็คือทำ new high ใช่ไหม ที่ สามศูนย์ห้าเจ็ดจุดห้าหนึ่งศูนย์ เห็นไหมครับตรงนี้ปลายไส้ จากนั้นมีการดึงไส้กลับเคลียร์ follow buy และเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักพอสมควร เห็นไหมทิ้งคนที่ follow buy ไว้ข้างบน จากนั้นมีการดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดง จนกดตัวลงมาถึงไหนครับ กดตัวลงมาชนแนวรับเลยรับ แล้วก็ใน time frame day นะครับ ไม่สามารถทำเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับได้ แต่ก็เป็นการกดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมล่อให้คน buy เพิ่มที่แนวรับของมันเอง แล้วก็ลากลงมาให้คน buy เอส แอล ถูกไหมครับ แล้วล่อให้คนมา buy เพิ่มที่แนวรับของมันเองที่อ่าสามศูนย์สามสามจุดห้าเก้าเก้าถูกไหม จากนั้นก็คือ สามศูนย์สามสามจุดห้า เอ่อจุดหกศูนย์ เนาะ แล้วก็ลากลงมา ถูกไหมครับ แล้วพอลากลงมาเสร็จปุ๊บมีคน buy เพิ่มที่แนวรับนี้ถูกไหม จากนั้นก็ลากลงมาเพื่อให้คน buy ก็โดน เอส แอล เหมือนกัน หรือไม่ก็ยอม cut ซะ แล้วก็ค่อยๆดึงไส้กลับขึ้นไปใหม่อีกรอบ แต่ใน time frame ที่เล็กอย่าง เอช โฟร์ เอช วัน อาจจะเป็นการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วก็ได้ถูกไหม ในกรณีอย่างเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกคือเวลามันเคลียร์ เวลามันมีสิทธิ์เคลียร์มันก็มีสิทธิ์เคลียร์เยอะ แต่เวลามันเคลียร์มันไม่ได้จำเป็นต้องต้องเคลียร์ลงไปถึงไส้ตลอดเวลาก็ได้ แต่มันอาจจะเคลียร์เยอะพอสมควรในระดับหนึ่ง แล้วเห็นไหมครับมันสุดท้ายมันก็กดตัวลงมาเคลียร์ เห็นไหม แต่แค่อาจจะไม่ได้เคลียร์ช่วง gap นี้ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหาแถวนี้อีกอีกรอบหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่มาก็ได้ครับ แต่แค่ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันตามหน้าของ price action ตอนนี้ถูกไหม ตอนนี้มันยังมันยังกดตัวลงมาเคลียร์ไม่ถึง เพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็ยังมีสิทธิ์ที่จะมาอีกรอบก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเรามาดูเราก็มาดูกันว่าเนี่ยพอมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนักถูกไหมล่อ buy เพิ่มแล้วก็ลากลงมาต่อเพื่อให้คน buy cut หรือ เอส แอล จากนั้นก็ค่อยๆดึงไส้กลับขึ้นไป ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ล่อให้คน follow sell อีกทีก็ได้ถูกไหม เพราะว่าตอนที่มันกดตัวลงมาแล้ว แล้วจากนั้นมีการปิดแท่งเทียนต่ำ ถ้าเป็น time frame เล็กนะ มันก็จะเป็นการปิดแท่งเทียนต่ำกว่าแนวรับแล้วใช่ไหม พอมันยกตัวขึ้นเป็นการย่อถูกไหมครับ เป็นการยกย่อขึ้นปุ๊บ คนก็จะเริ่ม sell ถูกไหม ผมถึงบอกว่าแนวเอ่อ time frame เล็กๆ อย่าง เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า มันเล่นได้ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างใน time frame ใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าใจโครงสร้างใน time frame ใหญ่อะเวลาเราไปเล่น time frame เล็กพวกเนี้ย เราก็จะโดนหลอกให้ ให้เชื่อว่าเนี่ยคือชนแนวรับสำเร็จแล้ว ย่อขึ้นปุ๊บเรา sell ทีเนี้ยมันก็จะมีคนเริ่ม sell ที่แนวแนวต้านแล้ว sell มา sell มา sell มาเห็นไหมตอนนี้มันดึงไส้กลับอะคนก็จะค่อยๆไล่ sell ถูกไหมพอคนค่อยๆไล่ sell เสร็จปุ๊บ คนก็จะติด sell ที่ข้างล่างแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยผมบอกเลยนะ กราฟเดี๋ยวมันจะขึ้นไปล่อ sell แล้วเบรกไป เพราะฉะนั้นใครที่ติด sell ตอนนี้หาทางแก้ปัญหาซะ ตอนมันกดตัวลงมา ถ้ามันกดตัวลงมาอีกรอบ ให้เราสามารถปิด sell ได้ปิด เพราะท้ายสุดแล้วตอนเนี้ยกราฟอะตรงเนี้ยมันสร้างแนวต้านเอาไว้ให้ล่อ sell อะมันพร้อมไปต่อแล้วครับ ตอนเนี้ยระวังกันด้วย เนาะยังไงยังไงอ่ะมันยังไม่ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell จะแบบอ่าสำเร็จและสมบูรณ์เนี่ย คือ การที่มันยังไม่ได้สร้าง price action กลับตัว แบบสมบูรณ์ให้ให้เห็นอ่ะ เรายังไม่ต้องเล่นนะครับต่อฝั่ง sell อ่ะ ใช่อยู่เราสามารถทำรอบได้ แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันทำรอบได้ตรงไหนบ้าง อย่างอย่างตอนที่มันกดตัวลงมาเนี่ย ถ้าเป็น time frame เล็กใช่ไหม เอ็ม สิบห้า ก็คือมันชนแนวรับสำเร็จหมดละ พอมันยกตัวขึ้นเป็นการย่อถูกไหมเราก็อาจจะไปไล่ sell ทีเนี้ยพอเราไปไล่ sell มันดึงไส้กลับเลยล่อให้ sell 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 เห็นไหมมันล่อให้เรา sell ที่แนวต้านแล้วมันก็ดึงไส้กลับมาเรื่อยๆ แต่ใน time frame เอ็ม สิบห้า ก็เป็นการยกตัวขึ้นชนต้านไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ sell ที่แนวต้านไปเรื่อยๆถูกไหม แต่ถ้าเป็นทฤษฎีของของเราเราจะไม่เล่นสูตรนี้ แต่ถ้าเป็นทฤษฎีของคนทั่วไป หรือคนส่วนใหญ่เขาก็จะรอ sell ที่แนวต้านที่มันไล่ชนขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้เขาก็จะติดหลายไม้ละ แต่เราจะไม่ sell ถูกไหมที่ผมบอกอยู่ตอนที่มันกดตัวลงมาให้รอ buy ครับ เพราะว่ากราฟมันกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์คน follow buy เห็นไหมผมบอกให้รอ buy ไม่ใช่รอ sell เนาะ นะครับ แล้วเห็นไหมสุดท้ายอ่ะถ้า buy ถ้า buy แบบที่ผมบอกตอนนี้ก็กำไรแล้ว แล้วอย่างน้อยสุดถ้าคุณถ้าคุณได้เล่นดีๆนะ คุณได้ที่ปลายไส้ของ low อ่ะสามศูนย์สองห้าจุดเจ็ดเจ็ดศูนย์อ่ะ ตอนนี้คุณกำไรอยู่ประมาณสองพันจุดแล้ว เห็นไหม สามศูนย์สองห้าเนี่ยสองพันจุดแล้ว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเห็นไหมผมถึงบอกว่าให้ดูตามหน้า price action ถ้า price action ใหญ่ยังไงก็เพียงเป็นของฝั่ง buy อ่ะพยายามอย่าเล่นสวน ต่อให้จะ scalping ยังต้อง scalping ฝั่ง buy เลย ถูกไหมครับ scalping ฝั่ง buy คืออะไรครับ scalping ฝั่ง buy เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame เอ็ม สิบห้า กันก่อนก็ได้ ถ้าคุณจะ scalping ฝั่ง buy อ่ะอย่างน้อยสุดคุณดู price action ใหญ่อ่ะ ถ้าคุณจะ scalping ฝั่ง buy อ่ะคุณเก็บรอบได้กี่รอบผมบอกผมผมจะบอกให้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าคุณ scalping ฝั่ง buy นะถ้าคุณถ้าคุณเล่นตาม price action เลยนะ ผมพูดเลยนะ แม้กระทั่งตั้งแต่มันลงมาเนี่ย ถ้าคุณรอจังหวะที่มันลงมาดีๆ ถูกไหม เห็นไหม ตรงเนี้ยคือแนวรับใช่ไหม เอ็ม สิบห้า ตอนที่มันลงมาปุ๊บเนี่ยเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับปุ๊บคุณ buy ตอนที่มันยกตัวขึ้นไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell คุณเก็บไม้ buy ได้หนึ่งไม้แล้ว แต่อันเนี้ยคือคุณ scalping ฝั่ง buy นะ แต่ใน เอ็ม สิบห้า คุณอาจจะคุณอาจจะสวน trend buy อยู่ถูกไหม เพราะว่า เอ็ม สิบห้า มันกำลังลง แต่แต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่า เอ็ม สิบห้า มันลงได้แค่ไหนก่อนที่มันจะขึ้น เพราะว่า price action ใน price action ใน time frame ใหญ่ก็ยังขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปถ้าคุณไป sell อะสมมุติว่าคุณไป sell ที่ตรงเนี้ยแล้วมันขึ้นต่อคุณจะทำยังไง เพราะ price action ใน time frame ใหญ่ก็ยังเป็น ขาขึ้นอยู่ ถูกไหมครับ แค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เห็นไหม แต่ถามว่าถ้าคุณเล่นรอบได้นะ ตอนที่มันกดตัวลงมาชนรับสำเร็จยกตัวขึ้นคุณ sell คุณทำอย่างนี้ได้เรื่อยๆโอเคครับดี แต่มันต้องมีสักครั้งที่มีสักครั้งที่คุณแพ้ถูกไหมครับ อย่างเช่นครั้งนี้เลย เห็นไหมยกตัวขึ้น ถ้าคุณ sell แล้วมันกดตัวลงมาคุณไม่ยอมปิดคุณกะจะถือเอ้ยกะว่ามันน่าจะกลับตัวแล้ว แล้วมันขึ้นไปอีกรอบคราวนี้แหละมันมันปิดสูงกว่าเดิม กดตัวลงมาคุณยังไม่ยอมปิด แล้วมันลากขึ้นไปอีกรอบ ทีนี้คุณขาดทุนละถูกไหมครับเห็นไหมสุดท้ายมันยกตัวขึ้น ผมถึงบอกว่าเวลา scalping อ่ะต่อให้ scalping ยังควร scalping ฝั่งฝั่งที่มันตรงกับเทรนด์ถูกไหมเพราะอะไรการ scalping ที่มันตรงกับเทรนด์อ่ะมันทำให้เราได้เปรียบ ต่อให้จะเสียเปรียบก็เสียเปรียบไม่นานมากเห็นไหมอย่างเช่นอย่างเนี้ยต่อให้สุดท้ายอ่ะถ้าสมมติว่าคุณไปโดนลากที่ที่ไม้เนี่ย เห็นไหมเลยรับ ถ้า scalping ตรงกับเทรนด์อ่ะถึงคุณจะโดนลากบ้างอ่ะ คุณจะไม่โดนลากนานถูกไหมต่อให้เสียหายก็ไม่เสียหายนานเหมือนสวนเทรนด์ถ้าสวนเทรนด์แล้วมันเบรกขึ้นไปสมมติคุณ sell แล้วมันเบรกขึ้นไปเลยเนี่ย คุณจะทำยังไงเห็นไหมอย่างเช่นตรงเนี้ย ถ้ามันยกตัวขึ้นคุณ sell อีกรอบเนี่ยแล้วมัน sideway ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่ที่มันมาชนต้าน day แล้วมันเบรกไปไม้ sell คุณก็อันตรายตอนเนี้ยถูกไหมแต่ถ้าคุณเล่นไม้ buy มาตลอด โอเคแหละ เข้าใจว่ามันมันลงมาคุณก็ทำรอบ sell ได้ แต่มันได้เสมอไหม คุณสามารถสวนเทรนด์แบบนี้ได้ทุกครั้งไหม แต่ที่ที่แน่ๆคือคุณสามารถตามเทรนด์ได้ทุกครั้ง เห็นไหม ถ้าตามเทรนด์เนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆเลยเห็นไหมเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับปุ๊บ เห็นไหมไม่ชนอีกรับปุ๊บ เสร็จปุ๊บยกตัวขึ้น เราสามารถ scalping ปิดไม้ buy ได้ละห้าร้อยจุด ไม่ใช่ห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยจุดด้วยซ้ำถูกไหมยกตัวขึ้นทำ high ปุ๊บเราก็ปิดได้ละ ที่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยจุด แล้วทีนี้พอมันทุบอีกรอบ ชนรับถูกไหมชนรับ ผ่านไส้ทำ low อ่า มันอาจจะเลยมาอีกรับหนึ่งโอเค มันมันเลยมาสองรับคุณอาจจะต้องติดสองไม้จากจากตรงนี้ แต่พอมันมีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อีกรอบยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จถูกไหมไม้ buy ที่เราได้มาจากข้างล่างอีกรอบ เราก็ปิดได้ถูกไหมถ้าเราได้ไม้ buy จากจากเลยรับนี้ แต่ไม่ถึงรับนี้เราได้หนึ่งไม้แล้วไม้ buy พอมันชนรับนี้เราได้อีกหนึ่งไม้ เสร็จปุ๊บมันมีการยกตัวขึ้นเราปิดไม้ buy ทั้งไม้บนได้ แล้วก็ไม้ที่กำไรก็ได้ปิดกำไรเสร็จปุ๊บยกกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราก็ buy อีกได้ถูกไหมถ้าเราปิดเก็บกำไรไปละพอมันยกตัวขึ้นทำ high ไส้ ชนต้านแต่ไม่ถึงอีกต้าน เราก็ปิดเก็บกำไรไม้ sell นี่ไม้ buy อีกทีหนึ่งกดตัวลงมาเราก็ยัง buy ได้ เพราะอะไรครับเราเราเล่นตามหน้าเทรนด์เวลาเราเล่นตามหน้าเทรนด์อ่ะเราทำรอบได้กี่รอบครับ ผมถึงบอก แต่ถ้าเราเล่นตามหน้า sell เราเล่นสวนเทรนด์สุดท้ายมันต้องมีสักสักไม้ที่เราจะแพ้ แต่ถ้าเราเล่นตามหน้าเทรนด์อะผมพูดเลยเห็นไหมยกตัวขึ้นหนึ่งรอบปิด buy ได้หนึ่งรอบ กดตัวลงมาเรา buy ยกตัวขึ้นเราปิดได้หนึ่งรอบสองรอบแล้ว กดตัวลงมาเรา buy ยกตัวขึ้นเราปิดแล้วไม้ที่สามแล้วถ้าเรากล้าที่จะเล่นทุกแท่งอ่ะกดตัวลงมาเนี่ยทุกแท่งที่มันกดตัวลงมาเราไล่ buy ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเป็นคนที่ scalping แม่นนะแม่นมากๆนะ ตอนที่มันกดตัวลงมาทุบแท่งคุณ buy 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 ได้หมดคุณได้เป็นสิบไม้แล้ว แล้วถ้าไม้หนึ่งคุณได้ pip win ห้าร้อยเป็นอย่างต่ำซึ่งมันมีมากกว่าห้าร้อยนะที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยบางไม้เป็นพันจุดเห็นไหมไม้เนี่ยที่ขึ้นไปเป็นพันจุด ไม้เนี่ยที่ยกตัวขึ้นไปก็ยังเป็นพันเกือบพันจุดนะครับเห็นไหมเห็นไหมแท่งเนี้ย เห็นไหมแท่งเนี้ยกดตัวลงมาคุณ buy ยกตัวขึ้นไปเกือบพันจุด คุณได้แบบเนี้ยวันเดียวคุณก็ได้เป็นหมื่นจุดแล้ว แต่แค่ขอให้คุณรู้จักที่จะรอที่จะเล่นไม้ที่มันเป็นฝั่งเดียวกับเทรนแค่นั้นเอง เวลามันจะทุบให้มันทุบให้เต็มที่ก่อนเพราะว่าเทรนยังไงก็ยังเป็นของฝั่ง buy ถ้ามันจะทุบให้มันทุบให้เต็มที่แล้วเวลามันสร้างจุดกลับตัวปุ๊บ คุณเห็นจังหวะแล้วมันยกตัวขึ้นชนต้านสำเร็จถูกไหม กดตัวลงมาเรา buy ถ้าท้ายที่สุดแล้วมันไม่มาชนรับอีกรอบมันไม่มาชนรับรอบ buy อีกรอบมันก็จะกลับขึ้นไปให้คุณปิดเก็บกำไรแล้วเห็นไหมแท่งนี้แท่งเดียวสามารถฟาดกำไรไปเกือบเกือบ สองพัน จุด เห็นไหมครับแล้วมันก็กดตัวลงให้คุณ buy ได้เรื่อยๆเห็นไหมถ้าคุณเป็นคนที่เล่นแล้วแม่นพอ เห็นไหมกดตัวลง buy ยกตัวขึ้นปิดกดตัวลง buy ยกตัวขึ้นปิด คุณได้วันหนึ่งสิบไม้อะถ้าไม้หนึ่งเกือบพันจุดอะวันละเกือบหมื่นจุด เห็นไหม แต่แค่ scalping อะผมถึงไม่ไม่ที่ไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่าคนบางคนอย่างพวกคุณบางคนยังไม่แม่นพอแล้วเวลาเล่นมักจะถูกลากแล้วเวลาถูกลากมักจะกลัวแล้วปิดไปก่อน พอมันวิ่งกลับมาให้คุณกำไรคุณก็เซ็งถูกไหมคุณก็อารมณ์เสีย แล้วพอคุณอารมณ์เสียไม้ที่เปิดต่อๆมาก็จะเป็นไม้ที่แย่ลงเรื่อยๆเพราะว่า คุณเริ่มใช้ใช้อารมณ์ในการประกอบไม้แล้ว คุณไม่ได้ใช้หลักเหตุและผลจิตวิทยาและเงื่อนไขในการประกอบไม้ขึ้นมาถูกไหม คือเหมือนเหมือนคุณประกอบประกอบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอ่ะแต่คุณใช้อารมณ์ที่แบบใส่ไปใส่ไปอ่ะเอาเฟืองยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไปเรื่อยๆแต่คุณไม่ได้คิดเลยว่าเฟืองเนี่ยมันตรงสเปคไหมมันตรงรุ่นไหมเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นโดยที่คุณมีหลักเหตุและผลอ่ะเฟืองทุกเฟืองต้องตรงสเปคเงื่อนไขทุกเงื่อนไขต้องเข้าก่อนที่คุณจะเล่น ปุ๊บคุณเล่นอ่ะ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็จะออกมาสมบูรณ์ไม้ของคุณก็จะออกมาได้ดี เห็นไหมกดตัวลง buy ถ้าถ้ามันเริ่มกลับตัวแล้วถูกไหมครับอ่าถ้าแท่งนี้คุณไม่ได้ buy นะ พอมันยกตัวขึ้นชนต้านสำเร็จถูกไหมครับของ time frame เอ็ม สิบห้า มีการกดตัวลงมาไม่ถึงรับคุณ buy ปุ๊บยกตัวขึ้นคุณปิด สามร้อยถึงสี่ร้อย จุดกดตัวลงคุณ buy แล้วรอบนี้ดีขึ้นมาหน่อยยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นชนต้านล่อล่อ sell ทั้งสองต้านเลยเห็นไหมครับแล้วยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆเลยทีเนี้ยล่อ sell แล้วสามารถชนต้านสำเร็จปุ๊บคุณปล่อยเลย คุณถือ run trend ไปเลยสักระยะหนึ่งถูกไหมแล้วพอมันยกตัวขึ้นไปถึงชนต้านอีกต้านหนึ่งแต่ไม่ยอมถึงอีกต้านสุดท้ายเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ยอมปิดเหนือต้านได้แปลว่ามันมันไม่ต้องการที่ขึ้นต่อละมันเดี๋ยวมันจะลงละปิดเก็บกำไรพอคุณปิดเก็บกำไรสุดท้ายมันทุบเคลียร์ volume ฝั่ง buy อีกรอบนึงเห็นไหมแล้วตอนที่มันเคลียร์ volume ฝั่ง buy คุณทำไงครับหาไม้ buy ไง เห็นไหมครับ เห็นไหมพอคุณหาไม้ buy อย่างเงี้ยในจังหวะแบบเนี้ยแล้วคุณยังตามเทรนอยู่คุณไม่มีทางแพ้เลยนะผมพูดเลย ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์ในการประกอบไม้ของคุณคุณไม่มีทางที่จะแพ้ได้เลย เพราะว่าการตามเทรนยังไงก็ชนะ อย่าสวนเทรน แค่รู้จักรอให้มันทุบเห็นไหมอย่างที่ผมบอกรอให้มันทุบสุดท้ายมันทุบแล้วคุณจะหาจังหวะในการเล่นได้เลยเล่นได้เรื่อยๆด้วย แต่ถ้าคุณรอคอรอแบบว่าไม่อยากจะเหนื่อยตอนที่มันกดตัวลงมาหนักๆคุณได้ไม้ buy แล้วแล้วคุณก็ไปรอเก็บกำไรไปเรื่อยๆสิ เห็นไหมถ้าอย่างแท่งเนี้ยถ้ายกตัวขึ้นไม่ยอมชนต้าน day สักทีคุณก็แค่ปิดกำไรก่อนต้าน day อย่างอย่างอย่างปลายไส้เนี้ยเนี่ยยกตัวขึ้นแล้วไม่ยอมชนต้าน day คุณก็แค่ปิด สองพัน จุดแล้ววันนี้ได้แล้ว เห็นไหมครับแล้วทีเนี้ยมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อีกรอบนึงแต่ไม่ถึงรับไม่ถึงรับเนี่ยชนชนรับพวกนี้มาไม่เป็นไรเพราะรับพวกนี้เป็นรับที่ไม่สำคัญใช่ไหม ชนรับพวกนี้คือการล่อ buy หลอกให้คน buy แล้วก็ cut อาจจะชนรับพวกนี้มาปุ๊บเสร็จปุ๊บกดตัวลงมาแต่ไม่ถึงรับนี้ เสร็จปุ๊บคุณ buy สุดท้ายถ้ามันยกตัวกลับขึ้นไปใหม่ ไม้ buy คุณก็ได้กำไรอีกแล้วแต่ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับหรือเนี่ยรับ day อีกรอบนึงตรงนี้คือรับ day ใช่ไหมถ้ามันกดตัวลงมาชนรับนี้รับนี้แล้วมันกดตัวลงมาชนรับ day โอเคไม้ buy คุณเสียละ ทีนี้เราก็ต้องมารอดูว่ามันจะกดตัวลงไปได้แค่ไหน เห็นไหม แค่นั้นเองคือสิ่งที่คุณต้องรอแล้วเล่น นะครับเย็นให้พอรอให้เป็นนะครับถ้าจะเล่นการเทรดไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องที่จะมา เปิดเปิดปิดปิด เราจะเปิดเปิดปิดปิดได้ครับถ้าเรามีความรู้มากพอแล้วเราอยู่กับมันมานานพอ นะครับเพราะว่ามันมีคนที่เขาทำแบบนั้นได้แต่เขาต้องอยู่กับตลาดให้นานมากพอเขาต้องบ้ากราฟขนาดไหนเขาต้องเฝ้าวันหนึ่งกี่ชั่วโมงจนเขารู้พฤติกรรมทุกทุกพฤติกรรมของกราฟทุกแท่งเทียนทุกแท่งเทียนต้องวิ่งแบบไหนเขาถึงจะทำแบบนั้นได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ายังทำไม่ได้รู้จักที่จะรอครับ แล้วไม้ทุกไม้มันก็จะดีไม่ต้องเปิดเปิดปิดไม้เปิดปิดไม้ด้วยความที่แบบเดี๋ยวไม้ดีเดี๋ยวไม้เสียเดี๋ยวไม้ดีเดี๋ยวไม้เสีย ถูกไหม เนาะ ก็ประมาณนี้อ่า time frame เอ็ม สิบห้า ผมก็จะบอกแค่ประมาณนี้นะครับก็ถ้าอยากจะเล่นจริงๆใน time frame เล็ก ก็แค่ลองไปดูแต่หันรู้จักที่จะใช้ time frame ใหญ่ในการประกอบด้วยประกอบการตัดสินใจด้วยเพราะว่า time frame เล็กเวลาเราเล่นเราต้องรู้ว่าเราสวนอยู่มันมีสิทธิ์ที่จะเล่นเราได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักใช้ time frame ใหญ่ในการประกอบเราก็จะไม่พลาดเนาะ นะครับเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งใน time frame day time frame day ก็อย่างที่บอกก็ไม่มีอะไรนะครับยกตัวขึ้นยังไม่ชนต้าน ยกตัวขึ้นยังไม่ยังไม่ชนต้านแล้วดึงไส้กลับ ตอนเนี้ย เดี๋ยวอาจจะกดตัวลงไปทำไส้ล่างหรือไม่ก็ทุบลงมาอีกรอบนึงก็เป็นไปได้นะครับ เนาะ หรือไม่ก็อาจจะทุบลงมาอีกรอบนึงแต่ไม่ถึงรับเราก็ลองหาไม้ buy อีกไม้ดูอีกไม้ดูถูกไหมถ้าเมื่อกี้สามารถเก็บกำไรได้ก็เก็บ นะครับถ้ามันยกตัวขึ้นเนี่ยเวลาเราเก็บกำไรได้เราก็เก็บครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าตรงไหนมันจะมันจะสามารถที่จะถือได้ถือไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ถือได้ทุกไม้เหมือนกัน run trend ก็ต้องดูด้วยว่า run trend อ่ะมันต้องมีอะไรประกอบบ้างนะครับ ถ้ามันชนต้านไปเรื่อยๆจนจนไปไปท้ายที่สุดแล้วมันไปชนต้านหนึ่งแล้วหรือมันไม่ยอมชนอีกต้านหนึ่ง หรือมันชนต้านหนึ่งไม่สำเร็จมันดึงไส้กลับเราก็แค่ปิดเก็บกำไรไม้ buy ซะแค่นั้นเอง แล้วเราก็รอจังหวะที่ไปหาไม้ใหม่แต่แค่ขออย่างเดียวอย่าไปเล่นสวนเทรนด์เนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน time frame เอช โฟร์ เนาะ time frame day ก็ตอนนี้ก็ดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วกำลังจะกดตัวลงเป็นแท่งแดงเห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่ได้ทำไส้ล่างไว้เห็นไหมพอมันยกตัวขึ้นทำไส้บนเสร็จปุ๊บมันพร้อมที่จะลงต่อ ตอนนี้ time frame time frame day นะ คือการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จ แต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไรครับ ยังชนรับได้ไม่สำเร็จเห็นไหมเมื่อวานชนรับไปรอบนึงแล้วแต่ชนไม่สำเร็จดึงไส้กลับมาบกเกือบหมดแท่งเลยเพราะฉะนั้นแท่งนี้เราก็ต้องมาดูว่ามันจะชนรับสำเร็จไหมถ้ามันมีการกดตัวลงมาชนรับสำเร็จวันนี้ ถ้าวันนี้วันศุกร์ถูกไหมถ้ามันกดตัวลงมาชนรับสำเร็จ นะครับ อันนี้เราค่อยมองว่าอ่ะจะ sell ได้ไหมอีกทีหนึ่งถูกไหมถ้าเรามันชนรับสำเร็จเสร็จปุ๊บ อาทิตย์หน้าเปิดแท่งใหม่มาของ day ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ค่อยหาจังหวะ sell ก็ยังได้ อย่างน้อยสุดก็ต้องรอให้มันชนรับสำเร็จก่อนถ้ามันยังชนรับไม่สำเร็จเราเล่นอะไรไม่ได้นะครับ เนาะถ้าตอนนี้กดตัวลงมาผมก็จะหาไม้ buy แต่ที่แน่มันเคยกดตัวลงมาชนรับนี้หนึ่งรอบแล้วถูกไหม ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะรับเนี้ยเป็นรับที่ไม่ควร buy แล้วถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาชนรับอีกรอบนึงมันเบรกลงมาต่ำกว่ารับต่ำกว่าไส้แน่นอน เนาะก็คือรอจังหวะให้หาไม้ที่ดีกว่านี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นแบบไหน เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช โฟร์ กันอ่ะทีนี้ ใน time frame เอช โฟร์ เนาะ ตอนที่มันทุบลงมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกคืออย่างน้อยสุดมันก็ต้องทุบลงมา ให้เราได้ไม้ buy บ้างแหละใช่ไหมแล้วมันก็ทุบลงมาเรื่อยๆเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์เคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหมเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพื่อไม่ให้คน sell ตามลงมาด้วยถูกไหม ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จก็ทุบต่อเห็นไหม ทุบต่อเสร็จปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มาก็ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell เล็กน้อยเปิดแท่งใหม่มาก็ทุบลงมา จนมาชนรับนี้ชนรับนี้เห็นไหมชนมาสองรับ ทำ low แต่ก็ยังไม่ทำ low หรอกเพราะว่ามัน low มันก็ต้อง low ไส้นี้ แต่มันก็กดตัวกดตัวลงมาเพื่อทำ low ไส้ใช่ไหม จากนั้นมีการดึงไส้กลับแล้วจังหวะที่มันดึงไส้กลับก็มีคน follow sell แล้วก็คนที่ sell ที่แนวต้านถูกไหมครับ ดึงไส้กลับไปแล้วไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือแนวรับแปลว่าอะไรครับชนแนวรับไม่สำเร็จ พร้อมกับสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมพร้อมกับสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy สำเร็จครับ เห็นไหมเพราะไม่มีไส้มาขวางเลยเห็นไหมครับตรงเนี้ย สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อีกทีหนึ่ง กดตัวลงทำไส้แต่ไม่ชนรับ แปลว่าไม่ต้องการให้คนได้ไม้ buy เพิ่มแล้วถูกไหม กดตัวลงทำไส้แต่ไม่ชนรับยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จด้วยไหมสำเร็จครับเห็นไหม ยกตัวขึ้นชนต้านกดตัวลงทำไส้ไม่ชนรับนะเห็นไหม เห็นไหมครับคือการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy นะดูนะ กดตัวลง เลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับถูกไหมแต่สุดท้ายดึงไส้กลับ ชนรับไม่สำเร็จจากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy กดตัวลงไม่ชนรับ ยกตัวขึ้นชนต้าน จากนั้นก็ชนต้านสำเร็จถูกไหมครับ พอเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเราก็หาไม้ buy ได้ เห็นไหมถ้าเป็นคนที่รอนะคือรอไม้ buy จากไส้นี้ก็ได้ อาจจะได้ไม่เยอะแต่มันก็ได้ถูกไหมอย่างน้อย high ไส้ก็หกร้อยจุดแล้วแต่ถ้าเป็นคนที่กล้าที่จะเล่นก็คือตอนที่มันกดตัวลงมาชนรับเนี่ยเรา buy แล้ว ถูกไหมเพราะผมบอกอยู่อย่างน้อยสุดต้องให้มันชนรับตรงนี้มันไม่มีรับ แต่พอมันมาชนรับมีคนได้ไม้ buy แล้วแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกเวลามันชนรับแรงๆอ่ะเรา buy พอแล้วท้ายสุดแล้วมันชนรับไม่สำเร็จไม้ buy เราก็จะปลอดภัยเห็นไหมสุดท้ายมันชนรับไม่สำเร็จยกตัวขึ้นอีกรอบนึง มันยกตัวขึ้น ชนต้านเสร็จปุ๊บมันชนไม่สำเร็จชนรับไม่สำเร็จเห็นไหม แล้วมันยกตัวขึ้นชนต้านแปลว่า แล้วชนต้านสำเร็จอ่ะแปลว่ามันกลับตัวสำเร็จแล้วกลับตัวสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy สำเร็จสมบูรณ์แล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกแล้วว่าไม้ buy เราปลอดภัยแล้วเพราะมีการยกตัวขึ้นชนเส้นประกันฝั่ง buy การชนต้านนะครับการที่มันสร้าง position กลับตัวแล้วแล้วเราได้ไม้ buy ข้างบนเนาะ การที่เราจะรู้ว่าไม้ buy เราปลอดภัยได้แค่ไหนอ่ะเราก็ต้องรอดูที่เวลามันชนต้านแล้วชนสำเร็จเห็นไหมพอมันชนต้านสำเร็จไม้ buy เราที่ได้จากข้างล่างก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งถ้ามันไปชนต้านนี้แล้วชนสำเร็จไม้ buy เราก็จะปลอดภัยอีกอีกขั้นหนึ่ง แต่ตอนนี้มีการยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell เล็กน้อย แล้วก็ดึงเอ่อแล้วก็ทำ high ไปเล็กน้อยเสร็จปุ๊บดึงไส้กลับ ตอนนี้ทีนี้เราต้องมาดูว่ามันจะกดตัวลงมาชนรับนี้อีกรอบหนึ่งไหมแล้วมันจะชนรับกดตัวลงมาถึงไหน ตอนนี้มันอาจจะเป็นการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วชนต้านให้คนได้ไม้ sell ถูกไหมครับกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy พอเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จเดี๋ยวอาจจะมีการที่จะดึงไส้กลับอีกรอบหรือเปิดแท่งใหม่มาในแท่งใหม่ยกตัวขึ้นชนต้านอีกรอบแล้วเบรกไปเพราะว่ามันล่อให้คน sell แล้วหนึ่งรอบ ถ้ามันยกตัวขึ้นไปล่อให้คน sell ซ้ำเสร็จปุ๊บแล้วมันไปต่อไปหาต้าน day มันก็ไปเลยทีเนี้ย เห็นไหมครับ คือพฤติกรรมอ่ะมันทำมันทำให้เห็นทุกแท่งเลยตอนนี้ล่อ sell ไว้แล้วหนึ่งรอบ ถ้ากดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนเสร็จหรือดึงแล้วดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นไปชนต้านอีกรอบก็คือล่อ sell ถูกไหมต้านเนี้ยถ้าชนอีกรอบก็คือล่อ sell ซ้ำ ก็คือการย่ำราคามาล่อ sell แล้วจากนั้นก็อาจจะเบรกมาหาต้าน day เพื่อล่อ sell ต่อแล้วไปต่อเลยทีนี้ก็ ก็คือมันก็จะไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราดูตามพฤติกรรมครับเห็นไหมมันล่อ sell หรือเปล่าล่อ sell เสร็จปุ๊บกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อ่ะแปลว่ามันต้องการขึ้นต่อแน่นอนถูกไหมเพราะไม่ใช่ว่ามันล่อ sell เสร็จปุ๊บล่อให้คน sell แล้วมันก็จะลงได้ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่ามันล่อ sell มันล่อ sell ได้แค่ไหนด้วยบางครั้งบางครั้งล่อ sell ได้ไม่เยอะมันก็ลงก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรถูกไหมลงเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ก่อนเดี๋ยวมันค่อยขึ้นไปล่อ sell ซ้ำอีกรอบแล้วก็เบรก ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ที่แน่มันล่อ sell ให้คน sell ไม่พอมันล่อให้คนเชื่อว่าถ้าชนตรงนี้จะเด้งเดี๋ยวตอนมันขึ้นไปอีกรอบนึง ตอนมันไปชนคนก็จะเชื่อว่าอาจจะเด้งรอบคนก็จะไล่ sell นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราดูหน้าตามหน้า price action เนาะตอนนี้ยังไงก็เล่น buy แข็งแรงกว่าเล่นฝั่ง sell แต่แค่มันยกตัวขึ้นมาไม่ยอมชนต้าน day เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเป็นการทุบลงก่อนก็ได้ อย่างที่ผมบอกใน day ในเมื่อมันทุบลงชนรับมาแล้วหนึ่งรอบแปลว่ารอบที่สองถ้าอีกรอบหนึ่งที่มันกดตัวลงมาชนรับแปลว่ามันจะชนรับเราอาจจะกดตัวลงมาไกลเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วย แค่นั้นเองครับเวลาเล่น เตรียมตัวมาอย่างดีระมัดระวังแล้วออเดอร์เราจะดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมมีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ